อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็กราบสวัสดีมิตรรักชาว อาร์ วี อีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ผมเอเดโอ้ยไอสัตว์ได้เวลากูเล่น Nakroth ทำไมกูจะต้องเจอแก๊กตลอดเลยนะครับผม ก็วันนี้พับกบเฮ้ยพบกับผม เอ ดี เอ อีกเช่นเคยนะครับน้องๆ โอเควันนี้เราก็มาเล่นเป็น Nakroth เหมือนเดิมนะครับ กับเซต item no ตึงนะน้องๆเออ no ตึงนี่คือไม่ตึงนะครับ วันนี้เราก็มาจับเป็น Nakroth อีกเช่นเคยนะครับผมชอบชอบมากเลยนะเพื่อนๆที่ดูคลิปผมนะครับน่าจะชอบ Nakroth กันมากนะ ช่วงนี้โอเคเราก็ฟาร์มกันไปยาวๆนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเดินเกมใน rank Supreme หนึ่งพันห้าดาวนะครับน้องๆเออเพราะพี่มันตึงเกินนะครับ creep ตัวหนึ่งเราก็ไม่ปล่อยนะครับผมเราต้องเอาทุกตัวนะครับเก็บทุกเม็ดนะเพื่อความเทพของเรานะครับน้องๆ โอเคจัดไป ก็ trick ของผมเหมือนเดิมนะครับเล่นตัวอะไร buff อะไรสำคัญเราก็เริ่มจาก buff นั้นก่อนนะครับอย่างเช่น Nakroth ต้องใช้ buff ฟ้าผมก็จะต้องเริ่มจากฟ้าก่อนนะ ไม่ว่าจะจบที่เลนไหนก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าถ้าเราเสียฟ้าไปหรือโดน invade ไปเนี่ย เราค่อนข้างจะเล่นยากนะคืออย่างที่ผมบอกนะครับคือขาขาดง่ายๆนะครับ ต้องวนอยู่ในในพุ่มในป่า มาเด เฮ้ยเวอร์ แม่ง flicker หนีนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะถือว่าเขาจ่าย flick ไปนะครับเดี๋ยวตอนมังกรเขาก็จะไม่มี flick ไว้ใช้อ่าเข้า fight นะเฮ้ย ไอ้นี่มันไล่นะครับโอเคจัดไป เดี๋ยวเราก็ไปเติมเลนกลางแล้วก็ขึ้นไปเลนมังกร อ่าเลน carry ต่อเลยนะ อุ้ยแล้วทีมเลนบนมีการนวลเกิดขึ้นนะครับน้องๆ แตกไปหนึ่งคือทีมพี่นะครับดีแล้ว ขอโดนกดบ้างนะครับเอ้ยเวอร์เหรอป่ะ ก็บางทีก็อยากได้เกมตึงๆนะครับโอ้ยเขาเอาแล้วอะ แต่ผมว่าน่าจะเข้ายากอยู่นะโอ้โหทีมผมก็ได้ไวโอเลตไปนะครับ ค่อนข้างจะลาดยากนะ โอ้โหเอาดิ อุ้ย ยังไง ยังไงล่ะมึงอุ้ยไม่ตายอีกโอ้โหแล้ว slow อีกเนาะ กูไม่ได้แดกอีกแล้ว โดน last shot ไปนะครับน้องๆโอเคยังไงผมก็ตามทันแหละจริงๆอ่ะเออแต่ว่า skill มัน cooldown นะครับอาจจะไม่ชัวร์นะเพื่อนก็เลยตีให้สักทีหนึ่งเออน้องชายผมเองนะครับน้อง จัดไปเราก็มา re timing เราเหมือนเดิมนะครับ พยายามเคลียร์ timing เราให้ไวๆนะทุกคนเพราะตอนนี้เราเสีย buff มังกรไปนะเราค่อนข้างจะฟาร์มช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเลนล่างเราไม่มีตัวมาโซนให้เรื่อง buff อ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ Dark Slayer เนี่ยเราก็ปล่อยไปได้เลยนะ จังหวะนี้ ไม่น่ารอดนะครับยีน่า ยีน่าโดนสองหนึ่งก็ไม่รอดนะครับโอเคครับได้เป็นอ่า Soul Reaver มาแล้วนะผมจะขึ้น Soul Reaver ก่อนชิ้นแรกทุกครั้งนะครับผม เพื่อเพิ่ม damage นะเดี๋ยวต่อไปก็จะออกเป็น Oni Arm นะครับ ตามฉบับของพวก top เซิร์ฟเขาเล่นกันนะเพราะผมก็รู้สึกว่าเออ damage คือเราได้จาก Soul Reaver อยู่แล้วนะครับ เราก็ขึ้นเป็น Oni Arm มาเอาเป็น Attack Speed ในการโจมตีให้มันเร็วขึ้นนะ จัดไป มีคนแอ้น้องชาย ทำอะไรครับไอ้น้องรอนะครับอันนี้เขาน่าจะเห็นเรานะ แล้วไงล่ะ นี่ไงกูได้ โอ้โห ถ้าผมไม่เห็นไวโอเดินมานี่ผมใส่ต่อนะผมน่าจะได้ซิลด้วยนะครับเขาน่าจะหมดก๊อกแล้วนะ มาเลยเฮ้ยโทษโทษโทษเพื่อนไม่คิดจะติดไม่คิดว่าจะติดคีย์สองทีโอเค เก็บเลือดหลังป้อมด้วยนะ เอาเรื่องจัดนะครับน้องๆต้องไป gank เลนบนบ้างนะแต่ว่าเลนบนก็ค่อนข้างสบายอยู่นะครับโอ้โห น่าจะได้ค่ากันหมดนะ สี่ต่อสองนะครับสกอร์ เอาไงดี เฮ้ยถอยก่อนก็ได้นะครับเพื่อน ฟ้าผมจะเกิดเลยนะ รอรอนะครับ มีไหมโอ้โห โอ้เออ ผมว่าผมตัดคลิปเลยแล้วกันนะ จะได้เอากาลีนะครับ แหมกาลี ไม่รอดนะครับอย่างนี้ถ้าไม่มี flicker ก็ไม่รอดนะบอกเลย ยืนรอขนาดนี้โอ้โหน่าจะรอดละ เอาแล้วไงโจ๊กเกอร์กู โอ้โหแปะไปโดนไวโอนะ เมื่อกี้ ก็อย่างที่ผมบอกเลยถ้าเขามี flicker ก็รอดนะครับ ถ้าผมตามต่อผมก็โดนไวโอนะโอเคจัดไปเราก็กลับมาฟาร์ม timing เราเหมือนเดิมนะครับ ฟ้านี่คือฟ้ากับป้อมนี่ต้องเลือกฟ้านะครับอย่าไปเลือกป้อมนะ อะไรใจร้ายนะนาคอสเอ้ยเวอร์ไอ้น้อง พี่ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกครับแม่กาลี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ผมอ๋อเมื่อกี้ผมดักนะไม่ให้เขากลับนะครับคือแบบจะไปทางซ้ายก็ไม่ได้จะไปทางขวาก็ไม่ได้นะ โดนปิดหน้าปิดหลังครับโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่อย่าเวอร์ไอ้นี่อย่าเวอร์ ไอ้นี่ ไอ้นี่อย่าเวอร์นะ เอาแม่งเออเยอะเกินเยอะเกินสามตัวนะครับมีกาลียิงด้วยนะ อุ้ย อ้าวเมื่อกี้ flick ไปแล้วนะ ก็มาดิ flick ไปแล้วนะ แล้วจะรอดยังไงล่ะครับกาลีฮะ แม่น้ำหนึ่งนี่ว่าปาโท เจอผมนะเมื่อกี้ flick ไปแล้วนะครับจากเลนบนนะ ผมก็เลยเล่นสุดเลยนะครับโอ้ยยีน่ามา ไปเอาแดงแม่งต่อแล้วกัน แดงเกิดด้วยนะ เวฟกลางเราก็เคลียร์ไปแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสบายเลยนะ จัดไป แท็กบนต่อนะครับเพื่อความรวยนะครับน้องๆ ulti ใช้ไปได้เลยนะครับเคลียร์ wave นะ เพื่อที่เราเออเยอะเกินเยอะเกิน เกือบโดน เกือบโดนแล้วครับน้องๆโอเคเดี๋ยวผมอ่าไปรอฟ้าแล้วเกิดนะครับตาม timing แล้วนะเดี๋ยวเอามังกรก่อนนะครับ จัดไป เฮ้ยโอเคครับผมก็จัดไปครับ wave นี้เหมือนเดิมนะครับเล่นป่านะตาเรามองซ้ายมองขวานะครับเลนไหนไม่มีคนเติมเรามาเคลียร์ได้เลยนะครับ เราเรามาเติมเลนเราก็รวยนะทุกคน คือมันเป็น wave creep เอ้ยมันเห็นผมนะ คือมันเป็น wave creep ที่ไม่มีคนเอาเข้าใจปะถ้าปล่อยให้มันตีกันไปตีกันตายไปมันก็เสียดายนะครับเราก็ไม่ได้ตังค์นะแต่ถ้าเรามา tag wave มาอะไรเงี้ย แต่อย่างว่าครับเวลาเรา solo rank หรือแบบถ้าเราไม่ได้มากับทีมจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจะ พูดยากนะโอเคจังหวะนี้ผมเอากลางนะครับ มึงก่อนเลยไบโอ หายไปหนึ่งว่าไงแม่น้ำหนึ่งจ๋า แม่น้ำหนึ่งจ๋า flicker อะไรก็จะไม่รอดเอานะน้องอืมเป็นไงล่ะครับแม่น้ำหนึ่งเจอพี่หวดเข้าไปนะครับแม่กาลีโอเคเดี๋ยวผมไปเติมไปรับเลนบนก่อนนะครับ จัดไปจัดไปวิ่งไปยาวๆนะเมื่อกี้เห็นยีน่าแวบๆนะครับอยู่บนนะ ผมว่าเขาต้องดักพุ่มดักพุ่มนะ พุ่มนี้หรือเปล่าเอ๊ะไม่อยู่นะครับไม่พุ่มนี้ก็พุ่มฟ้า อันแน่เอ้ยอันติโอ้โหเกือบโดนละเกือบโดนละ ตามกูมา โอเคครับโดนผม อย่างนี้โดนผมอย่างนี้อย่างนี้โดนผมผมบอกแล้วอย่างนี้โดนผมนะครับผมอย่ามาโดนผมนะผมเพิ่งสระผมมาเวอร์ <laughs> มุกอะไรครับนี่น้อง เกินไปเปล่าอ้าวไม่มีเพื่อนนะแก๊ก แต่ผมว่ามันน่าจะวิ่งล่อไปหาเพื่อนนะ แอะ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 ไม่เอาดิไม่เอาดิลูกผู้ชายเปล่าโธ่ ลูกผู้ชายเปล่าแก๊ก แดงพี่ขอได้ป่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหผมว่านาคอสเนี่ยนะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเอาดิ เอาไปละอ่าแม่น้ำหนึ่งอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวพี่จัดให้เองอะครับน้องเออ <laughs> อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้แม่น้ำหนึ่งแหละเออ ไม่ไม่มีแม่หรอกแค่น้ำหนึ่งนะ จัดไป แล้วก็ฟาร์มกันไปยาวๆนะครับเดี๋ยวเลนล่างน่าจะมีคนมาไหมไม่มีนะเดี๋ยวผมไปเติมเลนกลางกับเพื่อนก่อนนะครับ เอาก่อนเลยครับแม่น้ำหนึ่งเอ้ยเฮียในกูรุดสัตว์เอ้ย เออโอ้โห เกือบแตก ไอเวน <laughs> ดีนะที่แบบค่อนทีมฝั่งตรงข้ามเขาค่อนข้างจะกลัวผมนะครับคือแบบเขากลัวน่าจะกลัวผมฆ่าแหละเขาก็เลยน่าจะฟิกหนีหรืออะไรสักอย่างนะคือผมไม่รู้จริงๆนะครับ เมื่อกี้เน็ตหลุดนะโอ้โหเล่นนาคอสที่ไรเน็ตหลุดตลอดเลยนะครับตัวพิวๆเนี่ยเฮ้ยอันนี้ได้นะ โอ้ยโอเคสวยนี่ไงพี่ขอ last shot แล้วกันน้อง เฮ้ยกูขอกูขอขอแม่น้ำหนึ่งกูขอแม่น้ำหนึ่ง แตกไปอีกตัวนะครับโอ้โหยีน่าดันล่างไปนะอ้าว ว่าไงล่ะว่าไงล่ะแก๊ก บอกแล้วนะอย่าให้แบบพี่ใส่เดี่ยวนะครับน้อง โอเค เลนกลางยังไงก็แตกอยู่แล้วนะทุกคน เรามองมองดูยังไงก็แตกอยู่นะครับเพราะว่า อ่าแวนการ์ดมันเข้านะ เราก็มาดันบนไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียนะครับ เออมาเลย ผมเมื่อกี้ไม่ใช่แวนการ์ดนี่หว่า dark นี่หว่าเออ ก็ถ้าเราแบบมาตีกลางอย่างเงี้ยบนเราก็จะไม่ได้นะครับเราต้องดูด้วยนะว่ามีคนอยู่ข้างบนข้างบนไหมถ้า wave เข้าอันนี้ไม่รอดนะ ผมอะเอ้ย อันนี้ไงอย่าลำสิอย่าลำสิเฮ้ยเวอร์นะเวอร์นะน้อง อย่าตามพี่เลยไบโอพี่ขอโทษโอเคเดี๋ยวผมไปเอาฟ้าแล้วก็กลับไปเรื่อยๆแป๊บนึงนะครับ ไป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  เฮ้ย โอเคได้มังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องเฮ้ยจังหวะนี้มีนัวนะ ไวโอเสร็จพี่โอ้โหแม่น้ำหนึ่งยิงฟรี ก็กูป่าสวนปุ๊บโอ้โห ถ้ามีเฟนริวทูนนี่น่าจะแตกสองนะแก๊กกับแม่น้ำหนึ่งนะครับโอเคแต่ไม่เป็นไรนะ ก็ตายฟรีเลยอ่ะ เฮ้ยบัฟฟ้าของพี่อ่ะมันได้อยู่แล้วครับน้องไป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 ดูเพื่อนเฮ้ยเคลียร์กลางก่อนนะครับเพื่อความรวยนะครับน้องๆอันนี้ผมเล่นผมก็จะรอล้วงตัวหลังอย่างเดียวนะ เนี่ยตัวอย่างเงี้ยอ้าวฟิกอย่างงี้ก็ตายสิครับตายสองนะอย่างงี้ตายสองนะอย่างงี้แตกไปสอง เวอร์ครับผมโอ้โห พี่เพิ่งมาเองอะครับน้องโอเคเพื่อนเพื่อนมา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  เออ ได้เปล่าก็มาดิอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโดน stack นะ อะไรแล้วโอ้ยเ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 ฮียละเฮียละเอ้ย เฮียโอ้โหดียังแรกมาได้โอ้โห แม่ว่าจะเอาไหลต่อแม่น้ำหนึ่งซะหน่อยนะโอ้โหไม่ได้เลยครับโอเคเลนบนก็นัวไปนะได้ไหมโอเคแจ๋วแจ๋วมากเพื่อน ทีมทีมเพื่อนไปทำร่างคนหนึ่งครับ เนี่ยครับที่ผมบอกนะเราพยายามอย่าไปออกกลางกันมากนะถ้าฝั่งนู้นมีห้าฝั่งเรามีห้า มันก็ค่อนข้างจะ ขึ้นบ้านได้อยู่แล้วนะครับเขามีวิธีการบ้านเอ้ย รอตัวหลังนะ ไวโอจ๋าโอ้โห โอ้โหกูไม่รอดอีกแล้วโอ้โห อะไรครับเนี่ยผมว่านะส่วนใหญ่นาคอที่ตายนะคือแบบ ตายเพราะติดขื่อติดกำแพงนี่แหละเอ้ยโอ้โหลิงสวยไอ้น้องรักเอาแม่งดิโอ้โหเอาแม่น้ำหนึ่งไม่ได้นะ โอ้โหเสียดายช็อตที่ตายเมื่อกี้จริงๆนะครับทุกคนคือแบบ เล่นนาคอที่ไรนะแม่งชอบแบบติดขื่อติดกำแพงตายนี่แหละจริงๆอ่ะคือเวลาพุ่งเข้าไปแล้วแม่งติดขื่อติดกำแพงนะเนี่ยพอมันไม่ข้ามปุ๊บแล้วเราแบบหมด skill แล้วไง แล้วฝั่งนู้นแม่งมาปิดอะไรเงี้ยคือเราตายฟรีเลยนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดไปคือผมไม่รู้เหลี่ยมจริงๆอ่ะเล่นนาคอสเพราะว่าผมเพิ่งมาเล่นนะโอเคจัดไปครับ เฮ้ยฟ้าฟ้าเอาฟ้ามันก่อนตัดฟ้ามัน เฮ้ยใจเย็นพี่ขอฟ้าแล้วกันนะน้องตอนนี้ item เราก็แบบคือ full แล้วนะครับตายเกิดมีหมดนะครับพร้อมสับเคียวตึงๆน้องๆมีตัวดักไหมมีตัวดักไหมไม่มีนะครับเดี๋ยวมาเคลียร์ล่างให้เพื่อนก่อนนะจ๊ะ โอเคเฮ้ยไอ้โจ๊กผมแตกไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาแม่น้ำหนึ่งด้วยนะไอ้จังหวะนี้ซิลอยู่ล่างนะครับเล่นได้ จัดเด มึงก่อนเลยโอ้ย ปาดสองสยองขวัญอือหือปาดสามสยองขวัญนี่ไงเก็บไปสามนะครับแม่น้ำหนึ่งก็โดนพี่นะ อย่ามาห้าวกับพี่นะน้องๆเออ แม่ แม่น้ำหนึ่งโดนผมไปอีกแล้วนะไวโอแก๊กนะครับผมเมื่อกี้โอ้โหแรงจัดนะครับสายนี้นะ full damage นะครับกับ rune เทพของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น rune มาให้อยู่แล้วนะ จัดไปครับนี่ไงยีน่าแตกไปหนึ่ง ขออีกตัวได้เปล่า ขอโอ้โหไม่เก็บ mega นะครับโอเคสับเคียวแต่ไม่ได้เซตไว้ <laughs> เกือบตายนะเอาจริงๆถ้าฝั่งตรงข้ามแบบได้เปรียบนี่ผมน่าจะยับนะ โอเคก็ น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆ เป็นไงล่ะนี่ขอแอคหน่อยเออโอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการเล่นนาคอสฉบับเม็ดรุ้งของพี่นะน่าจะตึงกว่าเม็ดส้มเยอะเออดูไว้นะครับน้องๆ <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้นะเล่นนาคอสนะครับ ค่อนข้างจะเล่นง่ายขึ้นนะครับเมื่อก่อนผมไม่แตะเลยนะนาคอสเนี่ยจริงๆอ่ะ ผมเพิ่งมาหัดเล่นเองพอผมเริ่มเล่นสามนิ้วได้เนี่ยผมก็จะเริ่มเล่นแบบว่า พอเริ่มเล่นสามนิ้วได้รู้สึกว่ามันเล่นคล่องเล่นง่ายมากขึ้นนะคือเรามีแบบ มุมมองที่มากกว่าคนที่เล่นปกตินะครับคือเราสามารถเห็นฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ก่อนที่ฝั่งตรงข้ามจะเห็นเราอะไรเงี้ยนะเราสามารถเลื่อนจอไปดูได้นะ ผมแนะนำถ้าจะเล่นพวกนี้เอ้ย น้ำหนึ่งเม็ดส้มอะครับน้อง เวอร์โอ้ยแม่น้ำหนึ่งโดนผมโอเคคลิปนี้กูได้ละ <laughs> ปะทะเดือด แม่น้ำหนึ่งเม็ดส้มนี่เวอร์ปะโอเคก็ ถ้าโอ้ยใครทักมาถ้าเราเล่นแบบตัวพิวๆนะครับผมแนะนำให้เราไปฝึกเล่นสามนิ้วนะทุกคนมันจะค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ใน YouTube ก็มีสอนนะแต่ผมอาจจะยังไม่ได้ทำคลิปแยกมานะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ดูนะวิตอนนี้ตบเม็ดส้มเนี่ยเออโอเคก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะจ้ะน้องๆหนูๆอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนาคอสออกมาอีกนะ